สวัสดีครับ ผมธนกิจเมธปิยวัฒนกุล ครับแพทย์ไทยเวชกรรมคลินิกศรีสัตยาครับ มีผู้ไข้ถามมานะครับ เกี่ยวกับการกินฟ้าทลายโจรนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ ยังไม่ได้ติดเชื้อนะครับ เป็นแค่แบบเหมือนวันนี้ปวดหัวไอจามนะครับ ไปตากฝนมา ก็กินก่อนนอนแค่ 3 เม็ด นะครับ ส่วนคนไหนที่เป็นคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำนะครับ เป็นหวัดบ่อย ต้องการจะกินเพื่อสุขภาพนะครับ ก็ กินวันละ 1 เม็ดนะครับ ทุกๆวันก็ได้ต่อเนื่องกันไม่เกิน 3 เดือนนะครับ แค่วันละ 1 เม็ดไม่เกิน 3 เดือน หลังจากนั้นก็หยุดอาทิตย์หนึ่งหรือ 2 อาทิตย์ก็ว่ากันไป จะทำให้การเป็นหวัดเราน้อยนะครับ อย่างที่ 2 หรือตัวที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราไอจามปวดหัวเฉยๆนะครับ เหมือนวันนี้ไปตากฝนมารู้สึกอาการไม่ค่อยดี ถ้าเป็นปกติเราจะกินยาพาราใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่กินยาพาราล่ะ เราจะกินฟ้าทลายโจรเราก็กิน 3 แคปซูลก่อนนอน ประมาณ 3 ถึง 5 วันนะครับ หรือกิน 1 วัน 2 วัน แล้วถ้ามันหายก็หยุดกินนะครับ ห้ามกินเกิน 5 วัน สำหรับคนไหนที่ช่วงนี้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ยังไม่ติดเชื้อนะครับ แค่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง อยู่ในที่ที่มีคนติดเชื้อมากนะครับ ก็กิน เช้า2นะครับ เย็น 2 ต่อเนื่องกันแค่ 5 วัน อันนี้เขาเรียกว่ากินล้างพิษนะครับ หรือกินเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ ปรับร้อนปรับเย็นในร่างกายเราเอาไว้ เพราะว่าปกติแล้วเวลา ที่คนเราจะติดเชื้อเนี่ยร่างกายมันจะร้อนขึ้นนะครับ ร่างกายมันจะร้อนขึ้น ภูมิคุ้มกันมันจะตกนะครับ แล้วก็ใช้ฟ้าทลายโจรเป็นตัวปรับอุณหภูมิให้เราก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ไม่เป็นที่เพาะเชื้อ ส่วนเคสต่อมานะครับ กลุ่มที่ติดเชื้อแล้วนะครับ คนที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยมันจะมีหลายระดับนะครับ ให้เราเริ่มจากถ้าเกิดว่าอาการยังไม่หนักมาก แต่มีเชื้อมีผลเป็นบวกนะครับ มีผลเป็นบวก มีอาการไอจามปวดหัวมีไข้ต่ำๆนะครับ แล้วก็รู้สึกระคายเคือง อันนี้เรากินเช้า 3 เที่ยง 3 เย็น 3 นะครับ แล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆ เน้นนะครับ การกินยาฟ้าทลายโจรจะต้องดื่มน้ำให้มากๆ น้ำต้มสุกได้ยิ่งดีนะครับ ถ้าน้ำต้มสุกไม่ได้ อย่ากินน้ำเย็นนะครับ พยายามกินน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ติดเชื้อแล้ว แต่ว่าอาการยังไม่มากก็คือกินเช้า 3 เที่ยง 3 เย็น 3 นะครับ ผ่านไปวันที่ 2 ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นนะครับ อาการยังไม่ดีขึ้น ยังรู้สึกว่ามันยังมีอาการมากก็กินเช้า 4 เที่ยง 4 เย็น 4 แล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในกลุ่มที่เป็นหนักละ นะครับ รู้สึกว่ามันเริ่มลำบาก มันเริ่มแบบเหนื่อย เริ่มเพลียมาก เริ่มหายใจลำบากมาก กินเลยครับ เช้า 5 เที่ยง 5 เย็น 5 นะครับ แล้วก็กิน น้ำขิง นะครับ น้ำขิงสดนะครับ น้ำคือหาขิงสดได้ หรือถ้าเราหาขิงสดไม่ได้หาขิงผงมา แต่ว่าต้องไม่มีน้ำตาลนะครับ ใส่น้ำร้อนนะครับ ถ้าเป็นแบบแคปซูลมาก็แกะแคปซูลใส่น้ำร้อนเลยนะครับทำเป็นเหมือนชาดื่ม ดื่มดื่มเรื่อยๆนะครับ ดื่มน้ำอุ่นน้ำขิงไปเรื่อยๆ น้ำขิงไม่ได้มีอะไรอีกน้ำข่า ข่าหาไม่ได้ น้ำตะไคร้ น้ำตะไคร้หาไม่ได้ น้ำพริกไทย นะครับพริกไทยดำนะครับ เอามาโขลกๆถ้าพริกไทยดำยังหาไม่ได้ น้ำกระเทียม นะครับ เอากระเทียมเรามาต้มใส่มาม่าก็ได้นะครับ เพราะว่าพวกนี้เขาจะช่วยขับนะครับ ขับเหงื่อขับเสลดให้ หรือจะเอากระเทียมบวกพริกไทยนะครับ ก็ได้นะครับ หรือก็ถ้าอย่างหมอเองหมอจะใช้บ่อยคือจะใช้กระเทียม 20 กีบนะครับ หรือว่า 10ถึง20 กีบกระเทียมสดนะครับ แล้วก็พริกไทยดำประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ มาโคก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 แล้วก็ใส่มาม่าต้มยำนะครับ มันก็จะขับเหงื่อขับเสลดได้ดี กินเช้าเที่ยงเย็นแทนข้าวเลย นะครับ คนที่ติดเชื้อนะครับ กินเช้า 5 เที่ยง 5 เย็น 5 ถ้าอาการหนักแล้วนะครับ สิ่งสำคัญดื่มน้ำตามนะครับ ตัวช่วยคือน้ำขิงนะครับ น้ำตะไคร้ น้ำข่า น้ำพริกไทยดำ นะครับ พวกนี้เอามาเป็นตัวเสริมฤทธิ์ทานแทนน้ำก็ได้ หรืออย่างน้อยก็ทานวันละ ครึ่งลิตรถึง 1 ลิตรนะครับ หรือทานตอนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มกระหายน้ำรู้สึกว่าอาการไม่ค่อยโอเคเลยระคายคอก็ ดื่มได้เลยนะครับ1 5 500ซีซีถึง 1 ลิตรนะครับ ก็อันนี้เป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยจากเชื้อ ถ้าเกิดว่าวัคซีนมาช้านะครับ เราใช้สมุนไพรช่วยกันก่อนเนาะนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านหายป่วยไวๆนะครับผมครับ สวัสดีครับ